สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Angela กะTarot และช่อง YouTube Angela กะTarot 3855 นะคะ วันนี้นะคะ มาดามแองเจิ้ลนะคะจะมาทำนายทายดวง ความรักนะคะของคนที่เกิดทั้ง 7 วัน วันนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในวันพุธค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ 2564 ค่ะ ช่องนี้จะเป็นการทำนายทายดวงแบบใช้ ความรู้สึกนะคะใช้จิตวิญญาณนะคะจิตสัมผัส และก็นำเอากฎแรงดึงดูดมาปรับใช้ ในชีวิตนะคะเพื่อเป็นการทำนายทายทักได้อย่างแม่นยำนะคะ แต่อย่าลืมว่านะคะเป็น ดวง เป็นการอ่านโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เอาจำเพาะเจาะจงของใครมาดูนะคะขอให้ดูกันอย่าง ใช้สตินะคะและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะเป็นดวงทั่วไปดวงความรักนะคะของคนวันพุธค่ะคนที่เกิดในวันพุธนะคะ เป็นพลังงานของคนโสด อาจเป็นพลังงานของคนที่ คบกันเป็นแฟนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือแม้กระทั่งคนมีคู่คนที่แต่งงานแล้วนะคะเราจะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะว่าจะออกมาเป็นพลังงานของท่านใดนั้นขอให้ท่านนะคะฟังเอาไว้เป็นวิจารณญาณฟังเอาไว้เป็นไกด์ไลน์แนวทางในชีวิตนะคะเพื่อเอาไปปรับใช้นะคะอย่าเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าตัวของท่านเป็นเจ้าของดวงชะตานะคะการดูดวงโดยภาพรวมแบบนี้นะคะ ถือเป็นการดูดวงแบบ สุ่มดูสุ่มเดานะคะ อาจจะไปตรงกับของท่านเรื่องราวของท่าน หรือไม่ตรงเลยนะคะถ้าเช่นนั้นถ้าเกิดว่า ใช่เรื่องราวของใครนะคะ มาดามรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้มาดามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะว้าวคนวันพุธเกิดเปิดมาใบแรกก็ว้าวแล้วคุณได้ The Sun เลย ว้าวเป็นพลังงานของใครเอ่ยเป็นคนโสดหรือว่ายังไง นะคะมีเฉลิมฉลองเป็นเจ้าชะตาของคนที่เกิดในวันพุธนะคะมาดามเขาแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะเป็น The Sun คุณได้ The Sun นะคะเป็นไพ่ ของเจ้าชะตานะคะแล้วก็3ถ้วยค่ะ Three of Cups นะคะแล้วก็ King of Cups ว้าวพลังงาน Energy ดีมากนะคะและก็2ดาบอันนี้เป็นประเด็น คุณอาจจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งหรือเปล่านะคะ7เหรียญตามมาด้วย7เหรียญนะคะอาจจะเป็นพลังงานของคนราศีธาตุไฟราศีสิงห์เป็นไปได้นะคะ The Sun นะคะไพ่หมายเลข19นะคะคุณขาเป็นพลังงานของคนที่อาจจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาขยายกันนะคะเราให้ไพ่เล่าเรื่องเลยว่า energy นี้เป็นของคน แบบไหนกันแน่นะคะเป็น The Death นะคะขยาย The Sun เป็น The Death ค่ะใบต่อไปก็เป็น8เหรียญ Energy ดีค่ะขอบอกเลยนะคะเดี๋ยวมาดามจะบอกให้ฟังว่าเป็นของใครแถมเป็น7ถ้วยเจ้าชู้นิดๆนะคะ โอ้โห2ดาบต้องเลือกทางนะเพราะคุณมีทางเลือกเยอะแยะนี่เองแล้วก็ออก9เหรียญเลยว้าว Energy ดีมากนะคะอาจจะเป็นคน ธาตุดินก็เป็นไปได้นะคะคน เมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้นะคะแต่เห็นนี่จะเป็นลักษณะของคนราศีสิงห์นะคะคุณเพราะว่าเป็น The Sun แบบนี้นะคะคุณได้เฉลิมฉลองคุณมีการตัดจบอะไรในชีวิตหรือเปล่าคะคุณเลือกคุณเป็นฝ่ายเลือกนะคะเจ้าชะตาอาจจะเป็นท่านผู้สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีก็ได้นะคะแต่ที่รู้ๆนะคะเส้นทางการเลือกของคุณนะคะ คุณ เขาเรียกอะไรว่าจากกันด้วยดีนะคะคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะเป็น ลักษณะของคนโสดนะคะอ่ะ ฟันธงว่าเป็นคนโสดนะคะสุภาพ สตรีหรือบุรุษก็ได้นะคะคุณมีแบบแผนในชีวิตที่ดีมากนะคะคุณขอใช้ชีวิตอยู่แบบ มีความสุขกับเพื่อนนะคะแล้วก็มีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเป็นที่นำพานะคะอันนั้นนะคะปรึกษากับเพื่อนได้ทุกเรื่องเลยนะคะสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะเพราะว่าคุณมีสิทธิ์เลือกนั่นเองคุณถึงมีสองดาบออกมาไพ่สองดาบแบบนี้นะคะคุณได้ตัดจบความสัมพันธ์มาแล้วนะคะที่ผ่านมาอาจจะก่อนหน้านี้สัก1อาทิตย์หรือ1เดือนที่ผ่านมาเป็นไปได้นะคะเป็น The Death ออกมาแบบนี้นะคะตัวคุณเองอาจจะเป็นคนราศีพิจิกหรือเป็นคนราศีสิงห์หรือเป็นราศีอะไรก็ได้เช่นกันแต่พลังงานที่ออกมานะคะก็คือเป็นคน พิจิกก็ได้ธาตุน้ำนะคะเป็นคนธาตุดินก็ได้เป็นคนธาตุน้ำใดๆได้หมดเลยนะคะ หรือแม้แต่จะเป็นคนธาตุดินก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าการทำงานของหัวใจอย่างหนักหน่วงนั่นก็คือการตัดจบ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผ่านมานะคะไม่ตอบโจทย์คนที่เพิ่งคบกันหรือว่าคบกันมาพอสมควรแล้วไม่สามารถไปกันต่อได้เพราะฉะนั้นฉันเลือกที่จะอยู่กับเพื่อนดีกว่านะคะคุณได้เลือกแล้วนะคะคุณใช้ชีวิตตอนนี้คุณเป็นโสดกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งสวยและรวยมากเห็นไหมคะ9เหรียญแบบนี้นะคะเป็นพลังงานที่ดีมากและคุณกำลังจะมีคนเข้ามาจีบหรือคุณจะไปจีบใครเป็นหนึ่งไม้เท้าแบบนี้เป็น9เหรียญแบบนี้นะคะ รวยมีฐานะดีมากเจ้าชะตานะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีความสุขนะคะ มีตัวเลือกมีช้อยคุณเลือกตั้งเยอะแยะหรือว่าคุณจะไปเป็นช้อยของใครอันนั้นก็สุดแท้แต่ว่าเอาไปปรับใช้กันเอาเองนะคะอาจมาเปิดไพ่พลังงานต่อไปเป็นคำแนะนำให้กับคนที่เกิดในวันพุธเดือนพฤศจิกายนว้าวได้10เหรียญเลยอุ้ยอยู่กับเงินดีกว่าใช่ไหมคะมีความสุขเหลือเกิน นั่น The High Priestess นั่นไงคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ หลักแหลมนุ่มลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ10เหรียญ The High Priestess แบบนี้นะคะ อารมณ์ที่สุนทรีและละมุนละเมียดนะคะนี่คุณผู้ชายที่กำลังจะเข้ามาใหม่หรือท่านสุภาพสตรีนะคะที่เป็นเจ้าชะตานะคะหรือบุรุษก็ได้นะคะคุณมี10เหรียญคุณมี The High Priestess คุณมี King of Wands แบบนี้นี่คือคำแนะนำนะคะอยู่คนเดียวโสดๆสวยๆก็มีความสุขได้และคนก็เข้ามา คือคุณไม่เคยว่างนานนะคะคุณเป็นโสดได้ไม่นานเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาจีบนะคะคนต่อไปก็จะเป็นท่านสุภาพบุรุษคนนี้นะคะอาจจะมีอายุเยอะกว่าคุณนิดหน่อยนะคะแต่เขาเป็นถึงคิงนะคะเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่รักในหน้าที่การงานมากนะคะคุณขาถ้าคุณเลือกคบคนใหม่นะคะเป็นผู้ชายนะคะที่ มีหน้าที่การงานที่ดีมากๆอาจจะเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของบริษัทได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะ การที่ ออกมาเป็น The High Priestess แบบนี้นะคะคุณนะคะมีเซนส์ในการหยั่งรู้ได้ว่าคนที่จะเข้ามาใหม่นะคะ จะตอบโจทย์ในชีวิตของคุณอย่างมากนะคะคุณจะมีฐานะเขาจะให้ทุกอย่างกับคุณเลยนะคะคุณต้องการอะไรนะคะ ถึงจะเพิ่งจะคบกันนะคะจะเป็น energy ของการคบกันเป็นความรักที่สวยหรูสวยงามนะคะเดี๋ยวเรามาหาบทสรุปกันเลยแล้วเดี๋ยวจะตามด้วยไพ่ Oracle 1ใบนะคะบทสรุปก็คือว้าว The Justice นะคะโอ้ พ่อส่งมาหรือเปล่าพ่อจักรวาล ส่ง just คุณนะคะถูกส่งให้มาเจอกับเขานะคะคุณเลิกของเก่าไปคุณทิ้งคนเก่าไปคุณเลิกคุณเดินทางหลุดออกมานะคะและคุณก็ได้เป็น The Sun นะคุณมีชีวิตที่ดีกว่าทำไมจะไม่เลือกล่ะไปอยู่กับเพื่อนไปใช้พลังงานไปลันลาอยู่กับเพื่อนแต่ถ้าไม่นานนะคะอาจจะเจอกันในกลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้นะคะแต่เป็นคนที่เขามีอายุกว่าคุณแน่นอนค่ะถ้าคุณสุภาพบุรุษนะคะถ้าคุณจะเจอผู้หญิงที่อายุแก่กว่าคุณนะคะ ก็คบหาเป็นแฟนได้นะคะดูใจได้เพราะอันนี้ไพ่กองนี้เป็นพลังงานของคนโสดค่ะคุณขาแม่หมอไปต่อเลยนะคะคำแนะนำเป็น The Justice นะคะ ไม่ใช่คำแนะนำขอประทานโทษบทสรุปเป็น The Justice แล้วก็เป็น The Devil โอ้ยคุณมี passion ต่อกันคุณมีพลังงานดึงดูดโอ้โหคุณขานั่นไงฟันธงโอ้โหอิจฉาคนวันพุธมากๆ <laughs> มี The Devil ยังไม่พอยังมี Two of Cups อีก คุณถูกส่งให้มาเจอกันคุณขา ว้าวทำไมไพ่สวยอย่างนี้คนวันพุธในเดือนพฤศจิกายนขายินดีด้วยนะคะคุณขาคุณเป็นของกันและกันนะคะ The Justice ค่ะนะคะ ฟ้าสั่งให้มาเจอกันมี The Devil ยังไม่พอนะมี passion สูงมากนะคะคุณเป็นอาจจะเป็นคู่อดีตชาติก็ได้นะคะ คุณได้มาเจอกันแบบนี้นะคะถ้าเพิ่งจีบนะคะให้ say yes ได้เลยนะคะเขาคือคนที่ใช่ของคุณค่ะนี่โอ้โหไพ่สวยงามนะ Oracle Card ว่าอย่างไร โอ้โห ไม่เปิดต่อแล้ว เพราะว่าเป็นพลังงานดีมาก Oracle Card ว่าอย่างไงคะ คนวันพุธขา Separation คุณ separation โอเค separation นะคะ แต่แหมมันย้อนแย้งนะไพ่มันดูย้อนแย้งกับคำบทสรุปเหลือเกิน บทสรุปออกเป็น justice นะคะ บทสรุปออกมาเป็นThe Devil และก็ Two of Cups แบบนี้นะคะ แปลว่าความรักของคุณหวานแหววเป็นพลังงานของคนโสดที่จะเจอกันนะคะ จะเจอคู่ของคุณนะคะ ในอีก ไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ หรือภายใน1เดือนนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ของมาดามดูเอาไว้1เดือนนะคะ แล้วมันเป็น separation นะคะ ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นต้องเปิดขยายอีกตัวหนึ่งนะคะ เขาเรียก time apart from your partner is on the positions นะคะ แปลว่า separation ก็คุณ separation จากสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรือเปล่า อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้พลังงาน energy บอกมาแบบนี้ Oracle card ของกองนี้นะคะไพ่สวยงามนะคะไพ่ทาโร่ออกมาสวยงามนะคะไพ่ยิปซีสวยงาม แต่ว่ามันค้านกันตรงที่ separation ออกมาทำไม มาอีกหนึ่งใบสิคะ forgiving and learning โอเค คุณเคยเจอกันแล้วนะคะ เมื่ออดีตชาติเมื่อครั้งหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะเป็นปัจจุบันชาตินะคะ หากเป็นคนเก่าที่กลับมาง้อนะคะ มางอนะคะ ให้ say yes นะคะ เขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณ หรือคุณอายุเยอะกว่าเขานะคะ เป็นพลังงานเป็น energy ของใครก็ได้นะคะ ซึ่งไปปรับใช้กันเอาเองนะคะ ให้ say yes นะคะ คนที่คุณเคยเจอกันมาแล้วนั่นแหละค่ะ forgiving and learning นะคะ โอเค มันใช่นะคะคุณขา โอ้โห passion เต็มที่มาเต็ม The Devil นะคะดึงดูดกันสักขนาดนี้ เจอกันมาแล้วหลายภพหลายชาติ ชาตินี้เจอกันอีกก็คุณอาจจะเคยอธิษฐานกันไว้ก็ได้นะคะ ชาตินี้ถึงต้องเจอกันนะคะ มาเจอกันในเดือนพฤศจิกายนหรืออย่างไรคะคนวันพุธขา เป็นทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนได้หมดนะคะ มาดามดูแค่พุธเดียวค่ะ ถ้าเช่นนั้นนะคะ มาดามขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ ความรักของคุณหวานแหววมากค่ะ คนโสดขานะคะ เป็น energy ของคนโสดค่ะ แต่โสดในชาติปัจจุบันนะคะ อดีตชาติคุณไม่โสดคุณทั้งสองคนคน คู่นี้นะคะ คุณเป็นมวยคู่เอกเลยคุณได้เจอกันมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มาดามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใช่ ถ้าไม่ใช่ขอให้เลื่อนผ่านไป ขอคอมเมนต์ที่น่ารัก คอมเมนต์ที่สุภาพนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามออกมาทำคลิปดีๆ เช่นนี้ แบ่งปันกันนะคะ คุณขามาดามเป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอค่าครูให้มาดามนะคะ โดยการกด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ ขอบพระคุณคนวันพุธมากค่ะ ยินดีกับความรักที่หวานแหววของคุณด้วยนะคะ บาย สวัสดีค่ะ